สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการวาดแปลงแบบที่ 1 การวาดแปลงจากพิกัดละติจูดและลองจิจูด เหมาะมากสำหรับคนที่มีข้อมูลตำแหน่งแปลงอยู่แล้ว ทั้งง่ายและแม่นยำมากค่ะ ไปดูกันเลย มายังหน้าแรกของ application นะคะ จากนั้นกดสร้างแปลงเพาะปลูก และกดเลือกแปลงค่ะ จากนั้นกดเพิ่มแปลงใหม่ที่ปุ่มด้านล่าง ก็จะเข้ามาในหน้าสร้างแปลงแล้วนะคะ ให้ผู้ใช้งานกดไปยังปุ่มขวาล่าง จะพบว่ามีการเลือกวิธีการค่ะ ให้เรากดจากพิกัด จากนั้นเรากรอกละติจูดและลองจิจูดของตำแหน่งแปลงเราได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ ให้กดตกลงปุ่มสีเขียวค่ะ จากนั้นแผนที่จะเลื่อนไปยังแปลงของคุณ ให้เราทำการขยายนะคะ ขยายแผนที่ได้ และจากนั้นก็ปักหมุดได้เลยค่ะ หากปักหมุดผิดสามารถกดลบหมุดได้นะคะ ที่ปุ่มสีแดงด้านซ้ายบน แล้วปักหมุดให้ครอบคลุมพื้นที่แปลงของท่านเลยค่ะ เมื่อปักหมุดครบแล้ว ให้กดยืนยัน จากนั้นตั้งชื่อแปลง กำหนดพื้นที่ไร่ จากนั้นก็กดบันทึกสีเขียวได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการสร้างแปลงจากพิกัดหวังว่าแอปฟาร์มดีมีสุขจะเป็นผู้ช่วยคู่ใจของเกษตรกรไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ